ธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้ตัดสินใจประกาศลด จี ดี พี ประเทศไทยปีนี้ถึง สอง หลัก และดูจะเป็นค่ายแรกในประเทศไทย ณ นาทีนี้นะครับ ที่ตัดสินใจหั่น จี ดี พี จี ดี พี ประเทศไทยถึง สอง หลัก ลบ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เหลือเชื่อเลยนะ การหั่น จี ดี พี ลบรุนแรงถึง สอง หลักนี้ เป็นค่ายแรกของประเทศไทยแน่นอน และมากกว่าตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยที่บอกว่าจะลบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมากกว่าตัวเลขของ ไอ เอ็ม เอฟ ที่บอกว่าจะลบ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมากกว่าตัวเลขของธนาคารโลกที่บอกว่าจะลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกปรับลงมาหมดแล้วนะฮะ และก็ยังมากกว่าตัวเลขของธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียด้วย เกิดอะไรขึ้นนะครับกับสำนักวิจัยของธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่บอกว่าประเทศไทยปีนี้ลบ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ และถ้าดูตัวเลขที่ลงไปลบขนาดนี้เนี่ยเราพอจะมองออกเลยครับว่าไอ้สองเครื่องยนต์ใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยคือส่งออกกับท่องเที่ยวเนี่ยมีสิทธิ์ติดลบหนักแน่นอน ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขท่องเที่ยวเนี่ยค่ายนี้สำนักวิจัยของกรุงศรีอยุธยาบอกว่าต่างชาติเนี่ยจำนวนหาย แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อกี้ที่รายงานไปเมื่อสักครู่เนี่ยหกสิบห้า ใช่ไหมฮะและปรากฏว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไทยในปีนี้ไม่ถึง เจ็ด ล้านคนด้วย หนักที่สุดแล้วครับงานนี้ฮะถ้าตัวเลขนี้ออกมาจริงมันจะเหลือเชื่อจริงนะครับเพราะปีที่เราเรา สี่สิบ ล้านคนก่อนเกิดโควิดมาปีนี้เหลือ เจ็ด ล้านนะครับ โอ้โห หายไปถึง ห้า เท่านะฮะในแง่ของจำนวนต่างชาติเข้าไทยนะครับมาดูกันเลยครับธนาคารกรุงศรีอยุธยานี่นะครับเดิมทีเขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยนั้นปีนี้จะลบ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการคาดการณ์ครั้งก่อนแต่ว่าการเปิดเผยออกมาเมื่อวานนี้ปรากฏว่าได้ตัดสินใจหั่นเป้าเศรษฐกิจไทยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าจากเดิมลบ ห้าจุดห้า เป็นลบ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าหากเป็นอย่างนี้จริงจะเป็น จี ดี พี ประเทศไทยที่ตกต่ำรุนแรงมากที่สุดในรอบกว่า ยี่สิบสอง ปีคือเกินวิกฤตของ ต้มยำกุ้งแน่ๆนะฮะเรื่องนี้ปรากฏว่าถ้าดูกันจริงๆเนี่ยนะครับเป็นเพราะอะไร สาเหตุที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเมินว่าต้องปรับลด จี ดี พี ลงไปถึงติดลบสองหลักคือหนึ่งการกลับมาระบาดของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทั่วโลกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่การเกิดมาระบาดของประเทศที่เป็นต้นทางนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่ปกติจะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากทั้งในแง่ของหัวจำนวนคนและก็ในแง่ของการใช้จ่ายก็คือจากยุโรป ซึ่งปกติจะเข้ามาไฮซีซั่นก็คือไตรมาสที่สี่ปีนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อตอนนี้เราก็จะพบว่าสเปนก็ดีอิตาลีก็ดีเยอรมันก็ดีอังกฤษก็ดีนะสหภาพยุโรปก็ดียูโรก็ดีที่ใช้เป็นประเทศกลุ่มยูโรโซนนั้น มีการผ่อนคลายทางเศรษฐกิจก็จริงแต่ตัวที่ตามมาก็คือจำนวนของผู้ติดเชื้อโควิดนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากลัวและทำสถิติขึ้นมาจนทั้งทำให้ขณะนี้บางแคว้นในอิตาลีบางเมืองในหลายประเทศของยุโรปนั้นมีการกลับมาใช้มาตรการจำกัดหรือ restriction ในภาคธุรกิจเกิดขึ้นซ้ำสองแล้วนะครับ ค่ายของกรุงศรีอยุธยาก็บอกว่าจะทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวในปี หกสามเนี่ยนะครับ จะเหลือเพียงแค่ หกจุดเจ็ด ล้านคนโอ้โห ขณะที่ปี หกสอง เนี่ยมี สี่สิบ ล้านคน แต่ปีนี้บอกจะเหลือ หกจุดเจ็ด ล้านคนเลยนะครับ ต่อมาฮะเกี่ยวกับเรื่องของการต้องการหรือความต้องการในการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศเนี่ยอ่อนแอลงไปอย่างมากๆกำลังซื้อถือว่าฉุดตกต่ำอย่างรุนแรง ในแง่ของการลงทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็มองว่าการลงทุนจะติดลบหนักมากขึ้นเป็นลบ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอเวลาพูดการลงทุนนี่คืออะไรฮะการลงทุนภาคเอกชน การลงทุนของภาครัฐ แต่ส่วนใหญ่จะมักจะหมายถึงการลงทุนของภาคเอกชนนะครับ และนอกจากนี้จะบอกว่าไตรมาสที่สองเนี่ยแหละครับของประเทศไทย ซึ่งสภาพัฒน์จะประกาศตัวเลขในช่วงของกลางไตรมาสที่สามเนี่ยนะฮะ จี ดี พี ประเทศไทยไตรมาสสองจะติดลบหนักถึงลบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นไตรมาสที่หนักที่สุดเป็นท้องช้าง นะครับดร.สมประวินมันประเสริฐคือผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของผู้บริหารสายงานวิจัยและหัวหน้าทีมวิจัยเศรษฐกิจของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับเขาเป็นคนเปิดเผยมาเลยฮะว่า จี ดี พี ปีนี้ต้องหันต่อเหลือแค่ลบ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะปัจจัยบอกไปหมดแล้วว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดจริงอยู่ครับ ประเทศไทยสามารถควบคุมการติดเชื้อในที่สาธารณะของคนไทยได้เป็นอย่างดี ขณะนี้การติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นเชื้อนำเข้าก็คือเป็นเชื้อของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและตอนนี้มีความจำเป็นอยากจะกลับประเทศเพราะว่าก็รอมานานแล้วไม่ได้กลับสักทีหนึ่งแต่พอถึงเวลาได้กลับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนไทยที่มาด้วยอยู่นั้นที่ปะปนมาด้วยอยู่นั้นมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ สอง จำนวนของชาวต่างชาติที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเข้าสู่ไทยนะฮะ ซึ่งภายใต้ ข้ออนุญาตฉบับใหม่แม้จะเป็นการเดินทางเฉพาะภาคธุรกิจก็ตามอันนี้ก็ต้องระวังเพราะในที่สุดเนี่ยนะครับถึงจะมีมาตรการดักกันตั้งแต่ที่สนามบินไม่ว่าจะเป็นทั้งสนามบินสุวรรณภูมิหรือแม้แต่อาจจะเป็นดอนเมืองซึ่งมันมีศูนย์กักกันของชาวต่างประเทศโดยเฉพาะนักธุรกิจที่อนุญาตให้เข้าไทยได้แต่ทั้งหมดก็ต้องตรวจสอบอย่างชนิดที่ลึกและละเอียดมากเพราะตอนนี้ส่วนใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเชื้อนำเข้าไม่ใช่เชื้อภายในประเทศนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเลยกระทบภาคการท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจได้ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับทีนี้ในปี หกสามเนี่ยนะครับทางค่ายของ ธนาคารกรุงศรีบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เหลือเพียง หกจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นยอดที่ติดลบถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลบถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะและคาดว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้นักท่องเที่ยวก็จะยังคงเข้ามาน้อยแม้ว่าต่างประเทศบางประเทศเขาทยอยเปิดก็ตามนะครับแต่เชื่อว่าทางการไทยนั้นยังไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะว่าเขาก็ห่วงเชื้อ import ตอนนี้สิ่งที่กลับมาเป็นการรายงานตัวเลขตัวนั้นคือเชื้อ import ครับไม่ใช่เชื้อภายในประเทศนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าจะดูต่อไปก็คือเรื่องอย่างเช่นเนี่ยภาคการส่งออก ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเขามองว่าภาคการส่งออกเนี่ยครับมันจะยิ่งตกต่ำไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรับตัวเลขส่งออกติดลบหนักขึ้นอีกจากลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เป็นลบ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ครับ และจะส่งผลให้กับทางด้านของตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่สองของเรานั้นลบถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะคำถามต่อไปก็คือว่าเมื่อศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของธนาคารกรุงศรีอยุธยามองอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อไหร่ไทยจะฟื้นมีคำตอบออกมาเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะกลับไปฟื้นตัวเหมือนกับก่อนจะเกิดโควิดย้ำนะฮะจะฟื้นตัวเหมือนกับก่อนเกิดโควิดเนี่ยใช้เวลาสามปี ใช้เวลา สาม ปีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มุมมองจากค่ายของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ เขาบอกว่า หกสาม นี่แย่สุดๆ หกสี่ แค่ทยอยกระเตื้อง ซึ่ง จี ดี พี ของปี หกสี่ เนี่ยจะไปอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีนี้ค่ายนี้บอกจะลบ สิบ จุด เท่าไหร่ฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยลบ สิบจุดสาม และปี หกสี่ จะกระเตื้องเป็นบวก สองจุดเก้า และในปี หกห้า ก็จะเป็นบวก สี่จุดสอง ดังนั้นแล้วปี หกหก ประเทศไทยครับ ถึงจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นเทียบกับก่อนที่จะเกิดโควิด เป็นไงครับ บทสรุปชัดก็คือว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประเทศไทยสะบักสะบอมอย่างชนิดที่ เหลือเชื่อจริงๆครับ การลงทุนตกหนักจริงๆครับ ส่งออกเดี้ยงอย่างชนิดที่ไม่สามารถจะฟื้นตัวในระยะอันใกล้จริงๆครับ นี่ขนาดว่ามีทั้งมาตรการช่วยเหลืออย่างใดโดยตรงเฉียบพลันโดยเร็วให้เงินสดไปแล้ว มีพรกที่ออกมาเตรียมตามต่อนะฮะมีมาตรการต่างๆที่เตรียมจะสนับสนุนต่อนะครับทั้งหมดบอกแล้วครับว่าอยู่กับที่เจอหรือไม่เจอวัคซีนเท่านั้นเองนะครับ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นได้แต่หวังว่าตัวเลขนี้ทั้งหมดนี้เป็นการประเมินนะฮะ แล้วมันจะจริงหรือไม่จริงอย่างไร เวลาก็จะเป็นตัวที่บอกไว้ แต่ว่าเราต้องไม่ประมาทเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลทั้งหมดนะครับ